สวัสดีเอฟซีทุกท่านทุกคน คลิปนี้พ่อใหญ่หมอลำโอฬารกะสิมาร้องเพลงใส่ดนตรีพื้นเมืองอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะ เป็นเพลงที่มีชื่อว่าพบรักวันแห่เทียน พี่เป็นคนอุบล เมืองนี้ใครเคยได้ไป เมืองสาวงามวิไล ตามที่ผมนั้นเคยได้พบ ท่านที่เคารพขอเชิญเที่ยวชม พี่เป็นคนอุบล คนนี้ไม่เคยหลอกใคร มีแต่สาวแดนไกล ทำให้อ้ายได้หลงมัก พอสักพักเจ้าก็จากพี่ไป ทำให้พี่เศร้าใจอยู่เมืองอุบล เห็นเจ้าเดินเข้าไปทัก บอกรักทันทีที่เห็น ไม่ได้เป็นชายเจ้าชู้ งามหรูเหมือนดั่งเดือนเพ็ญ ใจพี่มันเต้นเมื่อตอนทักนาง ขอเดินเคียงข้างได้ไหมคนดี เพราะว่าตัวพี่นี่หลงรักนาง เห็นเจ้าไม่ทันข้ามวัน น้องนั้นหันหลังสั่งลา อ้ายสั่งอย่าลืมอ้ายเด้อ อย่าเผลอลืมคำสัญญา น้องบอกปีหน้าจะมา ให้พี่คอยท่าปีหน้ามาใหม่ โอ้ขวัญใจ โอ้ขวัญใจพี่ชายนี่เอ๋ย โอ้แม่บางผู้งามเอ๋ย พี่เป็นคนอุบล เมืองนี้ใครเคยได้ไป เมืองสาวงามวิไล ตามที่ผมนั้นเคยได้พบ ท่านที่เคารพขอเชิญเที่ยวชม เห็นเจ้าในงานแห่เทียน อ้ายหลงรักเท่าชีวิต น้องไปไกลห่างใจไม่ห่างหนี คนสวยของพี่ พรรษาปีนี้มันทำให้พี่ได้พบรักนาง สวัสดีครับ ขอบคุณครับ